ตัวนี้นะคะที่พี่ตูต้ากับพี่ลิลลี่ใส่อยู่นะ
อ่ะ
เป็นคอลเลกชันของตัว Carnival นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้มันเรียกว่า Green Label นั่นเองนะคะ โอเค ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ มันเรียกว่า Green Label นะมึงพูดสิ พี่ตูต้าครับ
สวัส ว่าไงครับผม ว่าไงฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันละกรีนวันนี้นะคะ พบกับ product น่าสนใจรักโลกรักโลกอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรโปรดติดตาม
อ่า วิ
พี่ตูต้าเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้หรือไม่
ว่าไป แน่นอนแน่นอน
เศษผ้าเก่าๆและขวดน้ำเหลือๆ
อือหือ
พี่ตูต้าคิดว่าสองสิ่งนี้มันสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกแบบคิดเร็วๆ
คิดเร็วๆเหรอครับแน่นอนครับจรวดครับผม
เห็นไหมคะว่าเรากำลังใส่เสื้ออะไรอยู่อ่ะไหนลองหัน
มันบ้าไป แล้วครับมันบ้า
full turn อุ้ยปิดชื่อแบรนด์ปิดชื่อแบรนด์
มันบ้าไปแล้วครับมันบ้าไปแล้วครับ
รอเล่น ตัวนี้นะคะที่พี่ตูต้ากับพี่ลิลลี่ใส่อยู่นะ
อ่ะ
เป็นคอลเลกชันของตัว Carnival นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้มันเรียกว่า Green Label นั่นเองนะคะ โอเค ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ มันเรียกว่า Green Label นะมึงพูดสิ
เอานะครับซึ่งว่าคอลเลกชันนี้นะครับมันมีชื่อเรียกว่า Green Label นั่นเองครับ
Green Label นั่นเองนะคะโดยที่ตัว Carnival เนี่ยได้มีการร่วมมือกับ SC Grand ทำเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์Recycle Textile ต่างๆนะคะ
อืม
Carnival กับ SC Grand มาร่วมมือกันทำเป็นคอลเลกชัน Green Label ขึ้นมา ความพิเศษสุดๆ อย่างที่บอกไปเลยว่าตอนแรกเนี่ยเรามีการตั้งคำถามว่า เอ๊ะเศษผ้าเก่ากับขวดน้ำเนี่ยเอามารวมอะไรกันได้
อืม อืม ใช่ครับ
อยากบอกเลยว่าสิ่งที่พี่ตูต้าใส่นะคะ สิ่งที่พี่ลี่ใส่อยู่ตอนนี้นะ มาจากการที่เราเอาเศษผ้าเก่าจากเสื้อตัวเก่าๆนะประมาณ
อืม ใช่ครับ
3 2 ถึง3ตัวประมาณนี้บวกกับขวดน้ำอีก2ขวดปึ๊บ
สาม อืมอืม อืม เท่านี้เลย
สองสิ่งนี้นะคะมารวมกันนะคะทอออกมาเป็นเส้นใยแล้วก็นำเส้นใยนั้นน่ะนำมาถักเป็นเสื้อตัวนี้นั่นเองทำให้ลดการปล่อยคาร์บอนลง
อืม
แล้วก็เป็นการประหยัดน้ำไปถึง 2,700 ลิตรในการผลิตกันเลยทีเดียว
ใช
ป่ระหยัดขั้นตอนในการปลูกฝ้ายและย้อมผ้านะคะ เพราะว่าตัวนี้เราไม่เราทำมาจาก
อืม
material ที่รีไซเคิลถูกไหม
ใช
อันนี้ก็จะประหยัดน้ำไป
่
ใส่แล้วเย็น เพราะว่าลดการปล่อย carbon footprint ถึง 30% อะไรคือ
อืม
carbon footprint นะคะ carbon footprint เนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อุณหภูมิของโลกเราสูงขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถลดไปถึง
ใช่ครับ
30% นะคะ
พูดมาขนาดนี้แล้วและลดมาขนาดนี้แน่นอนครับว่าคือใส่แล้วลดครับพี่ลิลลี่เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งขวดน้ำนะครับหรือว่าผ้าจากอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับก็จะลดไปได้เยอะเลยและแน่นอนครับคือตัว CO2 ที่จะถูกปล่อยออกมาระหว่างการผลิตนั่นเองครับผม
เราสามารถที่จะซื้อเสื้อ Green Label ตัวนี้ได้ค่ะใน Carnival ทุกสาขาเลยนะ สามารถซื้อผ่านเว็บไซต์หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ
เรากะจะหมุนคนละด้านนะครับพี่ลิลลี่ทำไมครับเนี่ยอ้าว
<laughs>